เหนียวเหนียวเหนียว
ทาสีก่อนครับ รองพื้นไปแล้ว
อ่า
กินได้บัดนี้
อ่า
ของแท้ได้บัดนี้
ลองขึ้นก่อนครับ
กิ่ง ทีไม่เข้า
อ่าโต๊ะเหรอตึ๊บแล้วเนี่ย เฮ้ยเนี่ย รอบสองมันมืดตื้อเลยนะ
มืดเลย
เออ
ขนาดรอบแรกยังปานนี้เนาะ ทาสีก่อน เมื่อเช้าทารองพื้นไว้แล้ว
ได้ได้จริงมุดภาพเลย
นี่ ทีมงานสร้างสี อันนี้ก็สีฟ้าที่สีเทาเลยครับ ทาสีเทา เป็นไงพ่อใหญ่ ฉันจะไม่
ว้าวยังวะตายแล้วตกเลย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ นี่คอยเช็คเจ้าเบิ่งเจ้านี่นะเห็นอันนี้
เออเบิ่งข่อยคือเก่าแล้ว
เบิ่งคนรอทำงาน เสียงดนตรีมันคือเป็นตาใส่เลย ดนตรีในหัวใจ รอบแรกนี่เขาปานนี้กินรอบสองจบ รุ่มรุ่ม โอ้อยากไปตลาดนัดไปหาซื้อกางเกงใส่กางเกงทำงานขาดเป่าคู่โตกางเกง
เนาะ
เปื่อยแล้วโอ้ยหลายปีแล้วบ่เคยซื้อเสื้อผ้า
โอ้เสื้อผ้าเขาบริจาคมาให้หลายขนาด
เจ้าวะ
โอ้ก่อนโอ้แจกเขา โอ้เจ้าให้มึงแจกคนลาว มีตัวไม่กินนกกินยี่
แบ่งเขา
ครับ โอ้ว่าแต่ทุ่งเป้ทุ่งเป้แหละ
แต่คนเขาเจ้าซื้อใหม่เนาะคนมีมีเงินมีหยังเขาเจ้า
เออ
เออ สำหรับคนบ่มีนี่มัน มันโอเคเด้
เอาผมมากินยืนของข้าซัก
แต่บ่มักใส่
ยาซัก
กีฬาซัก
นี่
โอ้ มักใส่แต่บ่มักซัก
เออ
โอ้
แต่ก่อนว่าแล้ววัยรุ่นรีว่าอยู่
เออ
แห่งขาดแห่งขาดแล้วแห่งห่วงเลย
เออ เฮงเท่
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้แหละบ่ได้บ่
ตัวละพันห้าซื้อใส่ไปก่อน
สมัยนั้นเนาะ
เออ
คิดเบิ่งเนาะ
พันห้า
สมัยทำงานเนาะ
โอ้ย
อยู่กทม บ่ว่าเลย
สมัยสมัยจานเก้งตกน้ำตายหมดแล้ว
โอ้ ยี่สิบปีได้แล้วมั้ง
โอ้ยว้าว ตัวน้อยๆ กางเกงขาดนะโอ้ยตัวจะสองสามพันเลยเกงเรา มันเนาะ แห่งขาดทะเลขาดแล้วคนสมัยก่อน ใส่แบบ คักแบบ
แต่บ่เว้าได้สมัยก่อนกางเกงพวกเสื้อผ้าพวกหยังเขาเจ้ามีแต่แบบมีแต่ของของแท้เนาะของดีๆเนาะ
เออ ของนี้
บ่ค่อยมีแบบคู่มือนี้เนาะคู่มือนี้มันของแบบอันนั้นหลายนะ
เออ
ของทั่วไปหลายนะ แตะกี้แล้วมันมีแต่แบบยี่ห้อโลดเลย
เออ
เสื้อผ้าก็คือยี่ห้อไปเลยเกิบหมวกหยังนี่คือ ของแท้ไปเลยนะ ยุคยุคนั้นเขาเจ้าบ่บ่บ่เคยใช้ของปลอม คู่มือนี้หลายโพด หลายโพดของก๊อป อืมดนตรีก็ได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมามามา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เชะเชะเชะเฮ้ โอ้สีคือยศหน่อย ปู กระสอบสนิท อืม อืม มามาดนตรีกำลังม่วน
เฮ้ยสาวเพลเขาเว้ย
รถแห่รถแห่
ฮะ
รถแห่บ่ รถแห่เข้า
เพลเขา
โอ้
เดี๋ยวเด้อ
เอาละ
งัวกับงัวเขางัวแล้วตอนนี้
ป่ะ ขับแต่ว่าดนตรีนี่วะ อุ้ยมันอึบอึบอึบในหัวใจโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอายาวยาวพี่น้องเอ้ย
รอเด้อคุณยายเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยาย
เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ร่ำรวยเฮงๆเด้อคุณยายเด้อสาธุ
พี่น้องไอ้ไส้ อืม อืม
มีแต่มวนกับมวน
ไหมไทยมาแล้วไหมไทยมาแล้ว โอเค บ้า ทนบ่ไหวเอาไปเบิ่งดูมันคืออิหยัง
แต่เบิ่งเลย
<laughs> โอ้รถแพเข้า รถทำบุญ รถแพเข้า โอเค แพเข้าทำบุญ อ่ะเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อครับ อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนทาเสร็จเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย